风筝。
风筝。
สวัสดีครับ พวกเราห้องหนึ่งทับเจ็ดห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานชื่อ โครงงานของเล่นจีน เรื่องว่าวจีน
大家好，我们是初中一七班的学生，二零二一学年。今天我们来介绍一下中国的玩具，是中国风筝。
ความเป็นมาของการศึกษา ว่าวจีนเป็นผลผลิตหนึ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อน ที่นำเอาทรัพยากรที่อยู่รอบตัวมาประดิษฐ์สร้างสรรค์เป็นของเล่น ซึ่งมีหลักฐานปรากฏในภาพวาดจีนโบราณที่แสดงให้เห็นว่าชาวจีนรู้จักว่าวมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองพัน ปี ว่าวจีนยังคงเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกมากมาถึงปัจจุบัน ความเป็นมาของการศึกษา ว่าวจีนนั้นถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแขนงหนึ่ง ที่มีรากฐานความเป็นมาที่สามารถสืบค้นได้ไม่ต่ำกว่า สองพัน ปี ซึ่งของเล่นเหล่านี้มีการเล่นในกลุ่มสังคมท้องถิ่นต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศจีน และแพร่หลายทั่วทุกภูมิภาคในโลก วัตถุประสงค์ในการศึกษา เพื่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของว่าวจีน เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบและประดิษฐ์ว่าวจีน เพื่อศึกษาคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับว่าวจีน เพื่อศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวกับว่าวจีน เชิญรับชมรับฟังต่อไปครับ
ต่อไปนี้เป็นการศึกษาประวัติของว่าวจีน ยุคโบราณ ชาวจีนคิดค้นและประดิษฐ์ว่าวขึ้นมาเป็นเวลามากนานแล้ว จากข้อมูลปรากฏค้นพบเมื่อสองพันกว่าปีแล้ว บ้างก็ว่าถูกคิดค้นจากนักปราชญ์ บ้างก็ว่าจากช่าง และต่อมาในสมัยหลี่เย่ ได้มีผู้นำกระดาษมาทำเป็นว่าว และนำสายดนตรีมาติดบริเวณปลายด้านบนของว่าว เมื่อเวลาว่าวลอยอยู่ตรงอยู่บนอากาศ ลมกระทบกับสายของว่าว เกิดเสียงดนตรีกู่เจิง จากนั้นชาวจีนเรียกว่า เฝิงเจิง ซึ่งแปลได้ว่าพิณลม นั่นเอง สมัยแรกเริ่ม ว่าวของชาวจีนไม่ได้ใช้เพื่อความเพลิดเพลิน หากแต่ใช้ในการสอดแนมทางการทหาร ซึ่งว่าวมีขนาดใหญ่พอที่จะรับน้ำหนักของคนได้ เพื่อลอยขึ้นไปสอดแนมศัตรูและทำลายขวัญกำลังใจ เมื่อยุคสงครามสงบลงในสมัยราชวงศ์ถัง เศรษฐกิจรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ทำให้ว่าวเริ่มกลายมาเป็นการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน
ประวัติศาสตร์ว่าวจีนยุคกลาง ในยุคกลางรูปแบบว่าวเริ่มมีการพัฒนา มีการคิดประดิษฐ์ว่าวรูปร่างต่างๆ เช่น นกนางแอ่น ปลา แมลงปอ มังกร และค้างคาว นอกจากนี้ก็ยังมีรูปอื่นๆอีกมากมาย ประวัติศาสตร์ว่าวจีนยุคปัจจุบัน ปัจจุบันเมืองปักกิ่ง เทียนจิน เหวยฟาง เมืองหนันทง และเมืองหยางเจียง ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ผลิตว่าวอันมีชื่อเสียงของจีน โดยว่าวแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเอกลักษณ์ มีความนิยมชมชอบที่แตกต่างกัน อย่างว่าวนกนางแอ่น เป็นที่นิยมของผู้คนชาวปักกิ่งมากกว่าแบบอื่น ส่วนถ้าพูดถึงว่าวของเมืองเหวยฟาง จึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งว่าวโลก เมืองเหวยฟางเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลว่าวโลกขึ้นทุกปี ดึงดูดผู้ที่มี ดึงดูดผู้ที่ชื่นชอบศิลปะลอยฟ้า และพลาดไม่ได้ที่จะมาชมความสวยงามของพวกมัน ซึ่งสามารถซึ่งมาจากนานาประเทศทั่วโลก ประวัติว่าวจีนยุคปัจจุบัน เมืองปักกิ่งมีความเป็นมาของว่าวจีนมากกว่า สามร้อย ปี และว่าวซาเยี่ยน หรือว่าวนกนางแอ่น เป็นว่าวที่มีชื่อเสียง ด้วยตัวว่าวทำเป็นรูปนกนางแอ่น กางปีกสองข้าง และดูเหมือนตัวหนังสือจีนที่เขียนว่าต้า ที่แปลว่าใหญ่ ปีกสองข้างเขียนรูปค้างคาวด้วยมีความหมายที่ดี ทำให้มีโชคผาสุก นอกจากนี้ยังมีว่าวที่เป็นภาพนกนางแอ่นกู่ ตัวหนึ่งเป็นสีฟ้า อีกตัวหนึ่งเป็นสีแดงคู่กัน
การทำว่าวจีน ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม หนึ่ง ต้องเตรียมไม้ไผ่คุณภาพสูง เลือกผ้าไหมบางๆ สาม รวบรวมอุปกรณ์อื่น หนึ่ง เลือกการออกแบบสำหรับว่าว ว่าวจีนมักใช้การออกแบบสัตว์ หรือตัวแทนของสัตว์ สอง การทำร่างกายว่าว ในการทำว่าวให้วาดภาพหรือติดภาพสัตว์ที่จะใช้สำหรับว่าว จากนั้นคุณสามารถพับครึ่งกระดาษตัดปีกออก โดยว่าวต้องมีสองซีกเท่ากัน สาม คลุมว่าวด้วยกระดาษ ปิดทับด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือผ้าไหมบางๆ เพื่อให้มีความคงทนและแข็งแรง สี่ การตกแต่งว่าว ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และใช้สีเครื่องหมาย หรือดินสอสีเพื่อวาดลวดลายบนว่าว ห้า ใส่น้ำมันตุงว่าว ตามประเพณีของชาวจีนมักจะใช้น้ำมันตุง ซึ่งทำซึ่งพบได้ทั่วไปในเอเชียกลาง วิธีนี้จะช่วยให้กระดาษยังคงแข็งแต่มีน้ำหนักเบา
คำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวกับว่าว 跑
วิ่ง
胶水
กาว
孩子
เด็ก
木头
ๆ ไม้
风
ลม
玩具
ของเล่น
颜色
สี
龙
มังกร
飞
บิน
中国人
คนจีน
玩
เล่น
鸟
นก
纸
กระดาษ
橙子
เชือก
剪刀
กรรไกร
星星
ดาว
蛇蛇风筝
ว่าวงู
风筝。
ว่าว
การนำเสนอต่อไปนี้คือการนำเสนอเรื่องวรรณกรรมหรือนิทานของว่าวจีนนะครับ
骄傲的风筝。有一天，小军来到草坪上放风筝，风筝随着风声上天空。两只小鸟看了说：“哎呀，看的风筝飞得多高啊！”风筝听了，骄傲起来。他对小鸟说：“我们比一比，看谁比谁飞得高，好不好？”小鸟说：“好啊。”小鸟使劲一飞，一下子就比风筝的高了。风筝心想：要不是绳子拴住我，我肯定比小鸟的高了。风筝就使劲一整绳子。这时，他他多得起呀。可是他停了，风筝就是掉下来，一头栽进了水塘。他伤心也地哭了。
อยู่มาวันหนึ่ง เสี่ยวจินมาที่สนามหญ้าเพื่อเล่นว่าว แล้วว่าวที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับลม นกสองตัวมองมาที่พวกเขาและพูดว่า โอ้ ดูสิ ว่าวกำลังบินสูงแค่ไหน ว่าวภูมิใจจึงพูดกับกับนกว่า มาเปรียบเทียบกันว่าใครบินได้สูงบ้าง นกบอกว่าได้ นกบินอย่างแรงและในทันใดมันก็บินสูงกว่าว่าว ว่าวคิดว่าถ้าไม่ใช่เพราะเชือกผูกฉันไว้ ฉันจะบินได้สูงกว่านกแน่นอน เมื่อว่าวดิ้นรนเชือกก็ขาด ลมกระโชกแรง และว่าวก็บินสูงกว่านก ณ เวลานั้นว่าวสุดภูมิใจ แต่เมื่อลมหยุดลงว่าวตกลงและกระโจนลงในสระ ว่าวร้องไห้อย่างเศร้าสร้อย
谢谢大家。
ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ
风筝。
风筝。